วันนี้ไม่ได้มาพาชมสวนนะจ๊ะ วันนี้จะพามาดูนี่เห็นไหมคะลอตเตอรี่ค่ะลอตเตอรี่ โอ้โหเพิ่งซื้อมานะคะ ต้องนำมาตากแดดสิคะจำได้ไหมมันจะต้องตากแดดนะคะ เพื่อความสะอาดค่ะ แหม่ต้องห้อยอย่างนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะนี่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 เลขอะไรเห็นไหมเอ่ยนี่สองสี่สามนะคะเพิ่งซื้อมาแมปแมปนะฮะส่วนอันนี้อือหือนี่มีอยู่ใบนี้ค่ะอยู่นี่ค่ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะจ๊ะโอ้โหอ่ะดูดูเลขอะไรเอ่ย หนึ่งห้าหก เดี๋ยวส่วนอันนี้นะจ๊ะอันนี้มาดูอันนี้สิเดี๋ยวพลิกพลิกพลิกแป๊บนึงนี่เห็นไหมคะเลขอะไรเอ่ยดูสามหนึ่งหกค่ะ สามหนึ่งหกนะได้มาแผ่นเดียวนะจ๊ะโอ้มา อันนี้นะคะเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะนี่ไอโซนนั้นตากแดดก็ปล่อยตากแดดไปนะคะส่วนในนี้เราก็มาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะนี่ดูใกล้ๆดูใกล้ๆเดี๋ยวแป๊บนึงนี่หนึ่งแผ่นบนฮะส่วนอันนี้มันสองแผ่นเดี๋ยวพลิกแป๊บนึงค่ะนี่ นี่นะคะส่วนด้านบนนะคะนี่ สองสามสี่ล่างกับสองสามสี่เหมือนกันนะจ๊ะสองสามสี่มันมากก็ต้องซื้อเยอะนิดนึงนะคะเผอิญเจอหนึ่งแผ่นก่อนก็เลยซื้อนะแล้วก็มาซื้อสองแผ่นอีกทีนะส่วนอันนี้ค่ะศูนย์สองสามศูนย์สองสาม อันนี้ก็คิดว่าก็น่าจะใช่ศูนย์สองสามนี่เดี๋ยวอีกรอบใหม่นะคะมันยังมีอีกนะคะส่วนในนี้ซื้อไว้ก่อนนะมันยังมีขาดเหลืออีกนะจ๊ะยังไม่หมดเลขนะคะแต่อันนี้คร่าวๆนะคะว่าจะต้องประมาณราวๆนี่ค่ะส่วนอันนี้นะคะเลขไปผสมกับไอ้เลขที่ไปตากแดดอยู่ด้านนอกด้วยนะจ๊ะเลขด้านนอกก็มีนะคะตากแดดอยู่ไม่ได้เอาเข้ามานะเราก็ไปดูเลขนี้ก่อนนะคะศูนย์สองสามนะศูนย์สองสามพวกประมาณนี้นะต้องรอรอบใหม่อีกรอบนะคะอันนี้ยังไม่หมดเลขเลยนะคะ รู้ไว้นะจ๊ะว่ายังไม่หมดเลขนะคะยังมีต่ออีกนะจ๊ะ ติ๊งติ๊งติ๊ง Cheng cat and Wan ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ